บัวลอยมาฮอดแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นฝนรินๆปรอยๆอยู่เนาะอ้ายเนาะ ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าจ้ะพี่น้องบ้านนี้ฟังนี่อากาศมืดครึ้มจ้า พาพี่น้องมายามปลาคือเก่าละจ้า ลุงมาก่อนจ้ะพี่น้อง ไปจังไดหมานบ่
บ่
ห่วย
ได้แต่ปลาคอย
ลุงมาก่อน
หลายขึ้นหน่อย
โอ้ยแต่บ่ฮอ
โอ้ยมันล่อนี่มาแล้วมาแล้วนี่ ล่อฝนใหญ่นี่ละ
ถ้าฝนบ่
ล่ออยู่แม่นบ่ลุงคือ
บัวลอยมาแล้วจ้ะพี่น้องบัวลอยมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 28 กันยายน 2568 จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทางหน้าคือเก่าจ้า
ครับผมช่วงนี้ก็หากินทางหน้าแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเข้าป่าอยู่เนอกว่านเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดก็บ่ค่อยออกครับได้เฮ็ดแกงหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องว่าน
แม่นจ้ะ มื้อนี้ก็มาลุ้นกันจ้ะพี่น้องสิหมานบ่เพราะว่าบรรยากาศก็ครึ้มแต่ว่าฝนก็บ่แห้งเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมฝนตกลิ่นๆครับ บัวลอยก็น่าสิฮอดเนาะมื้อนี้น่าสิ มีโอกาสแห้งอยู่ครับฝน
ไปจ้าลุ้นนำกันแล้วจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ครับ มื้อนี้พาเข้าทางใหม่ครับพี่น้อง ขึ้นมาเทิงๆเนาะมื้อนี้เนาะ พูน ตอนเฮาอยู่ลุ่มพุ่นแล้วครับ
นี่ก็เป็นข้าวเจ้าดอคือกันเนาะ
แม่นครับ ข้าวเจ้านี่งามเด้ครับพี่น้องข้าวเหนียวเฮานี่เฮาสิใส่ข้าวเตี้ยเนาะแม่ป้าหมี่ นี่ครับ
เตี้ย
ใส่ข้าวสูงบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นล้มครับ ปกติก็เขาก็ขอหกเนาะครับ แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นข้าวเตี้ยครับ สิสูงกว่าข้าวเจ้าอีกเด้ครับเขาก็ขอก็เลยบ่ได้ใส่ครับเพิ่นล้มขนาดข้าวเจ้านี่ ว่าบ่สูงปานใดยังล้มเด้ครับพี่น้องพุ่น สูงท่วมหัวเลยครับ เบิ่งขนาดแม่ป้าหมีย่างเทิงกระแทะเลยครับย่างเทิงทาง
มื้อนี้พาไปแต่หัวหน้าเนาะ
ครับผมหน้าก็ขึ้นไปถึงอีกประมาณ5-6ไร่เองครับ
โอ้พักบุ้งที่ไปตามบังยุ่งเถอะวะ
จริงๆแล้วครับพี่น้องเขานี่ถือว่าสุดยอดเนาะแม่ป้าหมี หักข้าวเจ้าแล้วครับ <laughs> ข้าวเจ้าดอกครับ เป็นข้าวเบ้าครับบ่แม่นมะลิใหญ่เนาะ มีความสูงเพิ่นครับ
แม่บ่มีโดนลงนี่ท่วมหัวแล้วเด้
งามอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นหักหลบเขาก็ขอหกนี่ใส่บ่ได้เลยครับเพิ่นหล่มแบบปูสาดเลย
โอ้มาเลยอ้ายมื้อนี้
มาแล้วบ่
มาแล้ว
ป้านี่สิรอฝนหรือจังใดครับแต่ว่ามื้อนี้มีฝนลิ่นๆเนาะ
จ้ะ
บ่พอมีน้ำครับ เขาเขตนี้ก็ถือว่างามทุกหน้าอยู่เด้อครับพี่น้อง
ฝนก็ดีแน่เนาะ
ครับผม
เข้า
ตัวนี้หน้าลุงครับก็แบ่งออกจากกันนี่นะครับ หน้าป่า ตัวนี้คันแดนครับ ป้านี่ก็สิลงไปจากนี้แหละครับไปหาตอนเฮา ดีแล้วครับคันเพิ่นล่มก็คือเสียหายเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิ ห่วงเพิ่นสิบ่หนาครับตัวใดเพิ่นเงยได้เพิ่นจังสิมีหมากเนาะ
ตะกี้ก็หน่อยนึงเลยคือกัน
เขาแก่บ่
เดี๋ยวนี้ยังเลย
เนี่ยลุงก็เมื่อเลย อึ๊บอัพ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับมาถึงๆครับ
ท่วมหัวเลยขนาดเจบ่งามเลยนี่
ขนาดบ่งามนะครับ
แม่นจ้ะ
คันลงฝั่งนี้แฮงจังเลยครับลงเบิ่งแม่บ่มี ฝั่งนี้สิงามครับคือท่วมหัวแบบท่วมอีหลีเหรอบ่แม่นเว้าเอาเด้อครับ
แม่บ่มี150ค่ะ
ห้ามสัตว์ขึ้นอีกเนาะ
แม่น
นี่แหละครับก็ถือว่างามแล้วเนาะแม่ป้าหมีงามสุดๆแล้วครับ เขาหักเป็นเขาขายครับพี่น้อง
เป็นมือคัดนำเนาะ
ครับผม เขานี้ คันปีต่อปีก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับส่วนมากพี่น้องที่ได้กินข้าวกระสอบก็คือ ข้าวโกดังเลยครับพี่น้อง หมู่เฮานี่กินข้าวปีต่อปีเลยครับ แต่ว่าปีหนึ่งก็เอาไว้ ประมาณ20สอบ ทั้งข้าวปลูกทั้งข้าว
เดี๋ยวกลัวเฮาเนาะ
กินบ่เบิดครับ20สอบเพราะเฮากินข้าวเหนียวครับพี่
ยามแล้งจ้ะพี่น้องบ้านนี้
ยามแล้งหว่านแหเด้อครับนี่ ตัวนี้ซาป่าเนาะแม่ป้า อยู่ไหนมีป่าบ่
อุ้ย
แล่นอยู่บ่
แล่นได้แล่นหาฝนจีเลยนี่
อ้าวฝนมื้อนี้ละ
ตกแห้งเวลาใดมาเลยเนาะเฮาเนาะ
ครับผม
พาพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้ะ
นี่ครับงานนาตอนเฮา ให้พี่น้องเบิ่งห่วงเขาครับ
เขางานนี่สิงามกว่าหมู่เด้ ไอ้โหมาอยู่นี่บ่ ใส่ปุ๋ยปีละ2เทื่อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าคัน งามแล้งก็ ว่าง่ายๆจ้ะพี่น้อง คันมีทรัพย์ก็ห้องมูลไก่ก่อนจ้ะ
งานนี้สิบ่งามปานใดครับกำลังสิบำรุง เฮาก็สิแนมเบิ่งว่างานใดขี้หลายเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
บำรุงไปเทื่อละงานบำรุงเอาเทื่อละหน่อยแหล้วครับ
ตามงบบ่
ตามงบครับ
แต่ว่าหน้านี่เป็นหน้าปู่หน้ายาเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นหน้าพ่อหน้าแม่ปามีจ้ะ เฮ็ดนำปู่นำย่าเนาะ
ครับผม ปกติคันน้ำหลายเพิ่นสิเว้นนี่ครับวันนี้เฮาลัดไว้เนาะ บ่มีอาการหยัง ไปครับเบิ่งนาลีเฮา พาพี่น้องย่างยาวๆเลยมื้อนี้
ยังใช้กันละ
<laughs> ครับบรรยากาศ
งานนี้ก็สิเป็นงานเดียวกันเนาะ
แถวเดียวกันครับ
แต่ว่าเฮาสิแต่งปู่แหม ปู่เพิ่นก็สิแต่งไว้ให้เนาะอ้ายเนาะแต่สมัยเบิกนาพุ่นเนาะ
แม่นครับ เป็นแถวเดียวกันนะครับแต่กี้เป็นงานเดียวกันครับพี่น้อง
มาสองทางนี่เห็นสัตว์
เห็นสัตว์ดีบ่ ได้ละปะ
เห็นแล้วจ้ะ
โอ้มีแต่น้ำซื่อๆอีกเลยทีนี้
บ่ปานใดเนาะไปเบิ่งเบิ่งข้างใน มันขามันตกบ่
แต่ว่า ถ้าฝนแห้งละ ฝนบ่แห้งปานใดครับ
ปลาหยัง
มีปลาขาวแม่ป้ามี กับปลาโดดตัวหนึ่ง เอาดุนเบิ่งข้างหลังแล้วครับ เบิ่งข้างหลังเนาะ
จ้ะ
เป็นจังไดครับ
มื้อนั้นได้8ขีดมื้อวานนี้ได้โล2จ้ะพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งมื้อนี้
เบิ่งมื้อนี้ครับ
มื้อนี้สิได้2โลบ่ ไปนำกันจ้า
แต่ว่าก็ซ้ำฝนบ่ตกแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ นี่พี่น้องมาคอมเมนต์มาเพิ่นว่าปลาถาฝน แม่ปลาหมึกกระถายามหลายๆ
แต่ว่าซ้ำแกล้งนี่น่าสิได้แกล้งทุกมื้ออยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ คือปลาจึกจักจึกจักหลาย
บ่มีติล่ะนี่
โอ้ยมีอยู่ ได้ปิ้งได้ป่นอยู่ดอก ปลาดุก
ดุบ่
ปลาดุก อุ้ย กำเอาเลยอายเอ้ย นั่น
นะ ประมา
ลุกอ่อยต่อยเลยอายเอ้ย
ณเกือบโลเนาะ
จ้ะ
ครึ่งโล กลัวบ่
7 ขีด
<laughs> เอาน่าสิทาพ้นนะครับ คาดว่ามื้อแรงนี่
ถือก็คงลุงอยู่มื้อนี้ลุงว่าคงลุงบ่ถือ
คาดว่ามื้อแรงนี่สิ ลงอยู่ดอกครับ
พี่น้องสิว่าพอปะมีขาดมา2มื้อเลยได้
เอาเฮาก็คาดว่า วันที่28สิตกวันที่29นี่ คาดว่าอลังการเด้ คันมืออื่นบ่ถือ แสดงว่าขาดผิด
บ่แม่นเบิดบ่ล่ะเบิดอยู่บ่เนาะ
บ่เบิดปานนี้นะ เบิดจังได
แต่ของ
ยามน้ำแห้งๆยังถือ
โอ้ย ลักๆปลาดุกอ่ะ ตื่นอยู่เหลี่ยบ่
<laughs> จังซี่แหละครับ ถือหน่อยก็ลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าพี่น้องที่ติดตาม ตอนหลังนี้ลีหลังนี้หรือว่าความคืบหน้า ก็มีครับ พี่น้องที่ถ้าความอลังการก็ถ้าเบิ่ง ในคลิปแล้วครับสิขึ้นต้นว่าอลังการหรือว่ามันสุดยอดนะครับ จังสิมีความอลังการครับ
แต่ว่าเราก็คือว่าละหากินแบบ ตามฤดูกาลหน่อยเนาะ
ครับผมหากินแบบธรรมศาสตร์ครับยกบ่แม่นแน่แม่ป้าหมีมันสิรุดเด้นั่น
บ่รู้
ยกขึ้นอีก
เขาให้อ่าน ก็ดีแฮะ อุ้ยโตสวย นั่น
อืม
ใส่สวยปลาคอตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งนอกนั้นปลาดุกจ้ะพี่น้อง สวยอยู่หน่อยเนาะ
ครับผม
อวยไหม พอได้กินอยู่ใจพี่น้อง สองมือสามมือมานี่บอปันไดเนาะ
ครับผม
รอลุ้นกันอีกฝนตกบ่
<laughs> ครับผมผลงานเฮาก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับบ่หลายแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เบิ่งอีกบ่
เบิ่งอีกละ
<laughs> นี่ครับพอได้กินทุกมื้ออยู่ดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
หลังจากนี้เฮาสิกลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะก็รอลุ้นกันจ้ะพี่น้องหลังจากถ้าฝนตกเนาะ
ถ้าฝนตกสิมาใหม่เนาะ
จ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า